สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายกันค่ะทุกคน มาออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงโดยไม่ต้องง้อยิมเลยค่ะ ท่านี้ก็คือการดึงข้อมือนะคะ การดึงข้อมือและการโหนบาร์นะคะ ท่านี้นะคะจะใช้น้ำหนักทั้งตัวเลยค่ะ น้ำหนักทั้งตัวทั้งหมดเลยนะคะ ในการถ่วง เป็นท่าที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เสริมความแข็งแรงในในช่วงด้านหน้าหน้าแขนแล้วก็หลังแขนข้อมือค่ะ แล้วไปไปถึงไหล่หน้าอกเลยนะคะ เป็นท่าที่ทำให้ ร่างกายเราแข็งแรงค่ะ เพราะไปได้ทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการกรณีที่เราทำตรงนี้ประจำประจำทำให้ข้อแขนเราแข็งแรง เราจะยกของหรือยกอะไรนี่ สบายสบายเลยค่ะ เป็นท่าที่แบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพของแขนขา แล้วก็ไหล่ลำตัวได้ทั้งตัวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มาเพิ่มละมามาทำอีกท่าหนึ่งนะคะ อีกท่าหนึ่งก็เป็นคล้ายๆท่าสควอตนะคะ แต่ว่าเป็นการสควอตที่ที่ขานะคะ คือจะได้ช่วงขาค่ะ ได้ช่วงขาย่อเยอะๆนะคะ ถ้าใครนั้นย่อเยอะๆ แล้วก็ยกที่แขน ก็คือจะได้ช่วงช่วงกล้ามเนื้อขาและสะโพกค่ะ แล้วไปที่แขนนะคะ ทำให้ข้อแขนเราแข็งแรงค่ะ ยกก็ยกปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าก็เลือกตัวที่น้ำหนักเบานะ เพราะว่าเราต้องยกปริมาณนานๆใช่ไหมคะ ถ้ายกปริมาณนานๆได้ยิ่งดีค่ะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง หรือว่าไม่ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นก็ประมาณสิบนาที ยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ เริ่มเริ่มแรกๆนะคะ คือยกประจำประจำค่ะ ทำให้กล้ามเนื้อแขนของเราแข็งแรง แล้วก็ย่อเยอะๆนะ ย่อนี่คือก็ได้ตรงกล้ามเนื้อขาด้วย เนี่ยเราไปหาสะโพกค่ะ นะคะเนี่ยทำเป็นประจำประจำเลยค่ะ ไม่ว่าท่าท่าการโหนบาร์หรือการโหนบาร์หรือดึงข้อมือหรือท่านี้นะ แล้วก็ช่วยทำให้เราเราแข็งแรงแข็งแรงนะคะทุกคน สุขภาพดี มีชัยไปครึ่งจริงๆนะคะเพื่อนๆ ทำให้เราแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ